เมื่อเราได้เข้าใจ ใน มรรคแปดหรือว่าอริยมรรคมีองค์แปด ก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ เมื่อความ คิดความเห็นชอบแล้วก็นี่ก็คือตัวปัญญา ส่วนสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวนั้นเป็นตัวศีล ศีลก็ เป็นตัวที่จะทำให้เรานั้น เกิดมาได้มีแต่ความ สุขความเจริญ ไม่ได้เป็นคนที่ ทุกพลภาพหรือว่าร่างกายที่ มีโรคมีภัยเพราะ ความที่เราเป็นผู้มีศีล ก็จะทำให้เรานั้นได้ เกิดมาได้มีแต่ความ สติปัญญาร่างกายที่สมบูรณ์ ส่วนสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมา ส่วนสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนั้นเป็นตัวตั้งมั่น เป็นตัวที่จะทำให้เรานั้น เป็นผู้ที่ ได้ มีความเพียร จะทำสิ่งใด ที่เป็นธุรกิจการงานก็ดีจะเป็น บุญกุศลก็ดีหรือว่าสิ่งที่มันจะทำให้ ก็อยู่ที่เราจะมีความ มุ่งมั่นตั้งใจพยายามถ้าเรามีความพยายามแล้ว ความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สำคัญ ถ้าเรา ไม่พยายามแล้วมันก็ เป็นเรื่องยากลำบากที่จะสำเร็จผลได้เป็นเรื่องยากที่จะ ให้เกิดประโยชน์ขึ้นแก่ ตัวเองได้แม้แต่มีทรัพย์สมบัติมีร่างกาย ถ้าเราไม่มีปัญญา ไม่มีความ จริงใจหรือว่าจะกระทำให้เปลี่ยนจากโลกิยะ ให้เป็นโลกุตระแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ สำเร็จผลได้ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราควรที่จะมา รู้มาเห็นแล้วก็มาเข้าใจ แล้วก็นำสิ่ง ที่มีประโยชน์ต่อ ตัวเองต่อทรัพย์สมบัติ เปลี่ยนจากโลกียทรัพย์ให้เป็นโลกุตระทรัพย์ได้ ดังนั้น ธรรมะที่ ธรรมเมกสถูปหรือที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี้เป็นธรรมะที่ ละเอียดและเป็นธรรมะที่ ดำเนินชีวิต ได้อย่างมีความสุขดำเนินชีวิตให้ถึงความเป็น พระอรหันต์ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ พุทธองค์ได้ มี เจตนาหรือว่าได้สั่งสมบุญบารมีมาก็เพื่อให้ ได้ มีพุทธศาสนา ที่ สมบูรณ์แล้วก็ได้ มีประโยชน์ต่อพุทธบริษัทได้